สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการอ่านในชีวิตประจำวันนะครับ ความสำคัญของการอ่านนะครับ การอ่านถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อการสื่อสารของมนุษย์เรานะครับ เราสามารถรับรู้โดยการใช้สายตาในการมองตัวอักษรนะครับ แล้วก็สมองจะมีการสั่งการนะครับลำดับเป็นถ้อยคำเป็นประโยค เป็นข้อความต่างๆนะครับ ตามเรื่องราวหรือประสบการณ์ของผู้อ่านแต่ละคนนะครับ การอ่านนะครับจะแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะครับ 1 คือการอ่านออกเสียงนะครับ และการอ่านในใจ การอ่านออกเสียงนะครับ หมายถึงการอ่านโดยที่ผู้อื่นเนี่ยสามารถออกเสียงได้นะครับ เช่น การอ่านออกเสียงรอเรือ ลอลิง คำควบกล้ำนะครับ คือการออกเสียงที่ถูกต้องนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการสื่อสารนั่นเองนะครับ ประเภทที่2นะครับคือการอ่านในใจ การอ่านในใจเนี่ยเป็นการอ่านเพื่อพัฒนาตนเองนะครับในด้านต่างๆนะครับ ได้แก่เรื่องของความรู้ ความรอบรู้นะครับ เรื่องของอารมณ์นะครับ ช่วยให้เกิดความเพลิดเพลิน แล้วก็สามารถคลายเครียดได้นะครับ เช่นหนังสือประเภทธรรมะ ชีวประวัติ สารคดีนั่นเองนะครับ วิธีการอ่านออกเสียงนะครับ ต้องประกอบไปด้วยนะครับ 1 ก็คืออ่านออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอเรือ ลอลิงนะครับ 2 อ่านเสียงดังนะครับ เราต้องอ่านให้เสียงดังเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้ฟังได้อย่างชัดเจนนะครับ 3 อ่านให้เป็นเสียงพูดธรรมชาตินะครับ 4 รู้จักทอดจังหวะนะครับ แบ่งลมหายใจ หรือการแบ่งวรรคตอนนั่นเองนะครับ ส่วนหลักการอ่านในใจนะครับ เราต้องประกอบไปด้วยเลยคืออันดับแรกนะครับ ตั้งสมาธิก่อนนะครับ แล้วก็รู้จักระยะสายตานะครับ แบ่งระยะสายตาให้มีความกว้างที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะอ่านได้แล้วก็รวดเร็วนะครับ 3 มีการจับใจความสำคัญจะต้องประกอบด้วย ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร แล้วเราต้องสามารถตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้นะครับ 4 นะครับ ไม่ทำปากขมุบขมิบหรือออกเสียงในเวลาที่อ่านนะครับ 5 ไม่ใช้นิ้ว ปากกา หรือดินสอชี้ตามตัวอักษรทีละตัวนะครับ 6 สามารถจดบันทึกเป็นความรู้ความเข้าใจนะครับ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ได้ ประโยชน์จากการอ่านนะครับ เราจะได้รับความรู้เป็นความรู้จากเรื่องที่เราอ่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบทความหรือสารคดี หรือเป็นหนังสือเรียนก็ได้นะครับ ได้ความบันเทิงนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับ เรื่องของการอ่านข่าวสารต่างๆนะครับ รวมถึงได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะครับ เมื่อนักศึกษาดูคลิปจบเรียบร้อยแล้วนะครับ นักศึกษาอย่าลืมตั้งใจทำข้อสอบหลังเรียนนะครับ แล้วพบกันในเรื่องต่อไป สวัสดีครับ